สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตต่อจาก EP ที่ 57 ที่ผม record ค่าต่างๆเนาะแล้วตั้งเป้าหมายก่อนที่จะเข้า KVK นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ปุ่มกดติดตามมันอยู่ข้างๆรูปนะครับ ผมรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มันไม่ได้เสียตังค์หรือเสียอะไรนะครับสละเวลานิดนึงนะกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ ถ้าหากว่าพวกคุณไม่ช่วยกดนะครับ ช่องเขาอาจจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ สำหรับ KVK นี้ฮะก็ราชาลุ่มน้ำไนล์นะครับ ผ่านมาแล้ว 20 วันนะครับ จากที่ผมทำคลิป 57 เนาะ record แล้วก็โดดเข้ามาวันแรกของ KVK นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเนาะ ในสิ่งที่ผมได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมขอเริ่มที่เหรียญก่อนนะเหรียญนะเดี๋ยวผมจะไป สรุปยอดรวมนะครับ ว่าผมหาได้ยังไงเท่าไหร่นะครับ ใน EP ที่เป็นจบ KVK แล้วกันนะครับ แต่ <coughs> K เนี้ยน่าจะได้เหรียญน้อยกว่า K ที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ทำกิจฝึกทหารนะกิจหอรบนะครับ ที่เกี่ยวกับการฝึกทหารหรือเพิ่มอำนาจนะทำน้อยมากนะครับ เพราะว่าผมจะดองเร่งไปแข่ง ปั้นตำนานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสิ่งที่ผมจะแนะนำให้ซื้อเลยก็คือ2ชิ้นบนนี้นะครับลดราคา2ชิ้นบนนี้ควรจะซื้อนะครับ แต่ผมจะเหมาวัสดุมาเลยนะฮะ แล้วก็มาดูที่ฝั่งของยอดตายนะครับ ยอดตายตอนนี้ผมตาย 1,560,000นะครับ มาดูนะครับก็เป็นทหารราบนะ1ล้านนะครับม้า40,000นะฮะแล้วธนู400,000นะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งผมนะเป็นฝั่งเสียเปรียบนะเป็นฝั่งรับนะครับ แล้วหัวกันผมเนี่ย ก็เป็นราบนะครับ ส่วนหัวกันม้าเนี่ย on ไม่ตรงกับเวลาที่ผม on นะเขาจะ on ช่วงฝรั่งนะครับ ก็จะเป็นหลังเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ธนูนะครับ มียำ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 แต่ธนูนะครับ อย่างที่ทุกคน ถ้าคนมีประสบการณ์เล่นจะรู้เลย ใครเป็นหัว กันธนูหรือหัวระดมธนูนะครับ คนจะส่งธนูมาให้คุณเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะพลีชีพธนูอยู่แล้วนะ คนส่วนใหญ่เล่นราบกับม้านะ เพราะฉะนั้นธนูเขาพร้อมที่จะตายอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นยอดตายแล้วใช่ไหมทีนี้ยอดสังหารบ้างนะครับ อย่างที่ผมตั้งเป้าหมายไปนะ ผมตั้งเป้าหมายว่าผมอยากได้ ยอดค่าเนี่ยที่เป็นนายนะ นะครับต่อ1 KVK คือ 10M นะขั้นต่ำอันนี้ผมได้ 10M เรียบร้อยแล้วนะ แล้วต่อไปผมก็จะทำ 15M นะครับ ซึ่ง 30M เนี่ยคิดว่าทำไม่ได้แต่ 15M เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะทำได้นะครับสำหรับเคนี้โดยปกติโดย เคก่อนๆผมทำได้แค่ 10M นะครับแต่อันนี้ทำ 10M ได้ไวมากเนื่องจากว่าเคเนี้ยผมเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วฝั่งเขาอ่ะเป็นฝ่ายรุกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีถ้าคุณอยากได้คะแนนก็แค่ออกไปสู้แค่นั้นเองมันจะง่ายนะครับแต่กลับกันถ้าคุณเป็นฝ่ายเหนือกว่าเนี่ย แม้คุณจะอยากสู้เนี่ยแต่เขาไม่ออกมาสู้เนี่ยนั่นแหละมันจะลำบากนะครับในการหา kill point แต่อันนี้คุณอยากได้คะแนนคุณก็เข้าสนามรบเลยนะฮะแค่นั้นเองนะครับมันก็จะทำ kill point ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับแต่ ข้อเสียก็คือคุณจะแพ้ KVK นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ประตู 6 ผมเพิ่งเปิดนะแล้วประตู 6 เปิดนะครับก็ ประตู 6 เปิดกิจนี้ก็มาพอดีเลยประตู 6 เปิดวันที่ 6 นะตอน1ทุ่มนะครับกิจนี้ก็จะจบวันที่ 8 นะครับตอน1ทุ่มเหมือนกันนะใช้เวลา 2 วันนะ ผมก็ทำคะแนนไปนะครับ141 ล้านนะ อยู่อันดับ 36 นะตอนนี้แล้วผมไล่ดูนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็เป็นหัวระดมนะครับฝั่งผมแล้วก็อันนี้หัวกันฝั่งผมนะครับ หนึ่งก็มีลอมแหลม on field นะครับส่วนใหญ่เป็น on field เหมือนผมเนี่ยแหละ นะครับแต่ผมไล่ดูนะครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมที่ผมบ่นไปที่ EP 57 นะครับที่ผมไม่ได้ ลำดับ MG เลยนะครับปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ผมไล่ดู100อันดับเนี่ยคิงและเพื่อนของเขานะครับไม่อยู่ใน100อันดับนี้นะครับ ไม่รู้ไปทำอะไร นะฮะก็ แค่นี้นะครับก็รู้ๆกันแล้วนะว่าเป็นยังไงนะสำหรับเซิร์ฟผม ก็ต่อมานะครับอันนี้ผมน่าจะอัปเดตหมดแล้วนะหอรบนะอย่างที่ผมแนะนำนะครับ ผมก็จะไม่ทำกิจที่ฝึก เพิ่มอำนาจอะไรเงี้ยเพราะผมเก็บเร่งนะอย่างที่บอกผมก็ทำซีซ่าเนี่ยสุดไปแล้วนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะมาดูที่ map กันบ้างดีกว่า ถ้าคลิปมันกระตุกอะไรยังไงผมก็ต้องขออภัยนะแต่หวังว่าจะไม่กระตุกมากนะครับ ผมก็แนะนำนะครับให้ คุณดูหอรบนี้นะครับ ขยายแผนที่ออกมานะครับแล้วกดที่ด้านซ้ายนะกดหอรบนะมันจะเห็นหอรบ อย่างที่ผมบอกผมมาตรงนี้คือไกลสุดแล้วก็เลยเน้นที่ซีซ่าก่อนนะแทนที่จะมาทำเนี่ย ตรงนี้นะอย่าเพิ่งทำนะครับเน้นซีซ่าก่อนนะ เหตุผลนะครับเนี่ยซีซ่านะมาดูนะ ซีซ่าผมตันเรียบร้อยแล้วทำเลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับหอรบซีซ่า ทำไมนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ไง อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะตีมา ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนตัดเนี่ย ตรงนี้นะโดนตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คุณ เดี๋ยวดูนะ อาจจะมีสมาพันธ์เราติดอยู่นะครับ ถ้าคุณโดนตัดธงเรียบร้อยแล้วไม่ติดเชื่อมกับซีซ่าตรงนี้แล้วนะครับ คุณจะทำกิจหอรบไม่ได้แล้วนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ยิ่งไปไกลเท่าไหร่คุณควรจะทำหอรบตรงนั้นให้เสร็จให้ไวที่สุดนะครับ เราค่อยมาทำไล่ทำข้างในนะเนี่ย เราโดนตีล่นมาเห็นไหม ผู้เล่นคนไหนที่ยังไม่ทำซีซ่าเสร็จนะครับ ไม่มีโอกาสทำแล้วนะฮะจบแล้วนะครับเรียบร้อย นะครับ ประตูต่อไปเป็นประตู7เนาะประตู7ก็ มีไหม มีกวนอูนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ <coughs> บูเช็คเทียนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าประตู7เปิดผมก็จะทำเนี่ยสองหอนี้ก่อนนะแล้วค่อยมาทำข้างใน แต่ระหว่างนี้เราก็ทำข้างในตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าซีซ่าเสร็จแล้วใช่ไหมพอเข้ามานี้เราก็ทำตรงนี้นะครับก่อนนะครับ เผื่อเราโดนตีอีกนะครับ เราก็ไม่มีโอกาสทำนะโอเคประมาณนี้ มาดูสถานการณ์กันนะครับ อันนี้ผม teleport กลับมาที่ safe zone ก่อนนะ ถ้าใครอยากสู้ก็ warp มาลงนี้แล้วก็สู้นะครับ ประตู6นะครับ เปิดนะครับเขาก็ตีไล่มานะ ยึดได้หมดแล้วนะครับ แต่ฝั่งผมก็ไม่ได้ยอมง่ายๆใช่ไหมก็หิว kill point พูดง่ายๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ kill point ก็มานะครับประมาณนั้น การอัปเดตเนาะ จากที่ผม เคยบอกไว้นะว่า on field อ่ะมันทำคะแนน kill ง่ายกว่า ในซากนะครับ ในซากนะครับ ก็อย่างที่ผม บู๊ในซากนะ บู๊ในซากนะ3รอบนะ ผมได้มา 40M นะครับ แต่ บู๊ที่ประตู 6 เนี่ย ผมได้ 140M เห็นไหมความต่างครับ 2 วันนะครับ สำหรับประตู 6 แต่ในซากเนี่ยผมเล่นไป 3 รอบนะ แล้วอีก 1 รอบเนี่ย มันเปิดตอนตี 3นะ ผมเล่นไม่ได้นะครับ ตี 3มันยากง่ายต่างกันยังไงนะ คุณมาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณให้สังเกตให้คิดแบบผมนะ เนี่ยคนที่จะเดินทัพเนี่ย เห็นไหมเขาจะเดินมากกว่า1นะ ส่วนใหญ่อะฝั่งนู้นนะเขาแข็ง แต่ฝั่งผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเดิน1 2เนี่ย5ทับอะมีน้อย ฝั่งเขานะครับ6 7ทับนี่เยอะมากนะที่เดิน6 7ทับนะ ส่วนใหญ่จะเดิน5นะครับ ซึ่งใน5ทับเขาเนี่ยก็จะมีทัพอ่อนผสมแข็งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสทำคิวได้มากกว่าในการตะลุมบอลนะ กลับกันนะครับในซากนะส่งได้คนละ1ทับ เพราะฉะนั้นทัพที่เข้ามาในซากทั้งหมดเนี่ยจะเป็นทัพที่แข็งที่สุดของ account นั้นๆเลยนะครับ มันเลยทำคะแนนคิวได้ยากกว่านะฮะ เพราะมันแข็งหมดเลยนะฮะทุกคนแข็งหมดเลย ตรงนี้ยังมีแข็งผสมอ่อนนะ ก็เลยเนี่ย เห็นไหมแข็งผสมอ่อนนะครับ อย่างคนนี้ก็เป็นคนไทยนะคุณดูนะเป็น T4 นะครับคนเนี้ย โอ้คะแนน kill point ของเนี่ยจะ มากกว่าผมอยู่แล้วนะฮะ แต่ในอันดับเมื่อกี้ก็อยู่ยังน่าจะอยู่50หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะอยู่ติดอันดับอยู่นะครับ มีแค่คิงผมนี่แหละไม่ติดนะครับ แต่ก็เอากล่องรางวัลเอาอะไรหมดนะ <laughs> แต่ไม่ติดอะไรเลยนะครับ โอเคติดอันดับ50นะตอนนี้เขาติดอันดับ50ก็ผมน่าจะติดอันดับ36นะผมก็เพิ่งมาเห็นนะว่ามันมีรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าติดอันดับ50จะได้2เม็ดนี้นะครับ1เม็ด นะครับเอามาทำอะไรนะเอามาอัพกลยุทธ์นี้นะครับกลยุทธ์นะครับคุณต้องอ่านเอานะมันจะไม่ fix แต่ตัวนะอย่างเคที่แล้วมันไม่ผมอ่านดูอ้าวมันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเดิมนะมันคุณก็ต้องมาอ่านและเลือกเอานะครับมันจะไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยนะครับต้องมาอ่านเอาแล้วเลือกเอา นะครับสำหรับกลยุทธ์นะฮะ ก็ผมน่าจะอัปเดตไปหมดแล้วนะคะแนนฆ่าคะแนนตายนะครับแล้วก็กิจกำจัดศัตรูประตู6ใช่ไหม นะครับซึ่งจบแล้ว นะครับต่อมานะครับ เป็น ค่า Q point ที่ขึ้นที่โปรไฟล์เนาะที่ผมตั้งเป้าว่าให้ถึง 1B นะผมก็เรียบร้อยแล้วนะจากที่ผม record ตอนเข้า KVK นี้ใช่ไหม 902M นะตอนนี้ก็ 1086M นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1B นะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่า KVK จะจบนะครับ ทรัพยากรคุณก็สังเกต ที่ผมเข้ามานะข้าวก็มี 3B นะครับก็เหลือเท่านี้นะ ไม้ก็2มั้งอันนี้ 1.2 นะครับทองก็ 1.8 นะครับทองเนี่ยมีคนให้ผม เป็นน้องคนไทยเนาะผมก็ให้ผมมานะครับเขาก็หวังดีนะผมก็บอกว่าให้เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณที่เมื่อไหร่ที่คุณเป็น T5 คุณใช้มหาศาลมากนะคุณไม่ต้องให้คนอื่นเก็บไว้เถอะพอคุณเป็น T5 เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับทอง โอ้โหใช้อย่างเยอะเลยนะครับทอง แล้วก็มีคนที่จะย้ายเขาย้ายเซิร์ฟไปแล้วเนาะเมื่อวานนะครับอยู่ๆเป็นคนต่างชาตินะก็ โอนทรัพย์เขามาให้ผมนะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็โอนให้ผมหมดเลยผมก็ถามว่าให้ทำไมนะเขาจะย้ายเซิร์ฟนะเขาเลยให้นะฮะ ผมก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะ ก็ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวสร้างมันจะเปิดนะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็คงไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นไหมนะครับแต่จะพยายามเข้าไปเล่นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องดูด้วยดูเวลาด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ก็คงไม่อะไรแล้วเขาเผาแล้วเหลือคนไม่กี่คนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นแค่การอัปเดตนะการ KVK นะผ่านมา 20 วันนะครับ น่าจะเรียกว่าครึ่งทางได้แล้วมั้ง เดี๋ยวประตู7เปิดแล้วก็มาลบกันในซาก ประตู9นะครับ มาชิงน่าจะห่อลบอันนี้นะฮะเนี่ยห่อลบอยู่อันหนึ่งนะมันน่าจะมาชิงอันนี้กัน นะครับ แล้วก็ประตู10นะครับ ประตู10ก็คือคิงแลนด์ละก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะ6นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะมันไม่ได้เป็นประโยชน์หรอกแต่ว่ามันเผื่อเป็น guideline ให้คุณได้นะแบบ เราจะทำประมาณไหนอะไรมาได้ประมาณไหนนะครับก็ผมก็ประมาณนี้นะ สำหรับเคนี้นะผมก็อย่างที่บอกนะผมเดินเนฟโจนนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังใช้กวนสกีนะในบางจังหวะนะครับก็เดิน2ทับ นะครับบางครั้งผมก็ใส่3นะเอา recharge อะไรมานะครับ อย่างที่คุณเห็นนะส่วนใหญ่อะพวกผมจะเดินแค่ทับเดียวเห็นไหมเขาจะเดินแบบ หลายทับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิป อีกนะครับ ยังไงแล้วก็จะมี EP นะครับสรุป KVK หลัง KVK ใกล้จะจบแล้วนะครับก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ